สวัสดีค่ะ พบกับช่องครอบครัวคนทำฟาร์มจ้า มื้อนี้ออยจะพาไปหว่านปุ๋ยป่ายางเฮาจ้า เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งอ้ายหว่านปุ๋ยนะจ้ะ งัวก็ฮ้องเพราะงัว อิหยังอะลูก เขาหว่านปุ๋ย เขาบ่ได้ตัดหญ้ามาให้กิน จั่งกิน จั่งกินยามมื้อแลงก่อน นี่จ้ะ งัวเฮาย้ายเข้ามาแล้วจ้า ย้ายเข้ามาคอกใหม่แล้ว พากันฮ้อง มันว่าแม่นเขา อันนั้น ว่าแม่นเขาเพิ่นเอาหญ้ามาให้ติ ออยสิพาไปเบิ่งอ้ายเพิ่นหว่านปุ๋ยเนาะจ้ะ บ่แม่นหว่านใกล้สิแล้วล่ะบ่ นี่เม็ดปุ๋ยเฮา นี่เม็ดปุ๋ยจ้ะ ปุ๋ยตราแนนซี่ สีแดงสีขาว พุ้นจ้ะ กำลังพากันหว่าน ไก่กับพ่อไก่จะเป็นฮ้องหยัง นั่นหว่านใกล้สิแล้วล่ะบ่ หว่านนำคลองกลางมาเนาะจ้ะ โอ๊ย อิหยังอะเธอ หัวสักบ่ <laughs> หว่านก่อนฝนตกมาอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะ อีกมื้อสองมื้อคิดว่าฝนสิตก พยากรณ์อากาศ เม็ดปุ๋ยเฮา กล้องออยก็บ่โฟกัส นั่นจ้ะ อ้ายสามคน ผู้หนึ่งพ่อน้องไอคิว อ้ายสองคนหว่าน ผู้หนึ่งขาแตกๆ ผู้หนึ่งหว่านปุ๋ย เออ โอ้ย ขวางเสือก มีฮอดน้องหมาเฮาจ้ะ ข้างในพุ้น น้องหมาจูลี่ จูลี่ อีหล่าก็อยู่หว่านปุ๋ยคือกันติ เม็ดปุ๋ยเฮา พาชมบรรยากาศหว่านปุ๋ยจ้า จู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  นี่ปุ๋ยของเฮาจ้ะ ปุ๋ยเคมี <laughs> กระโปรงยางเหี่ย เหี่ยมือ จูดี้ จูดี้ หว่านสองคน ผู้หนึ่งขับรถ จุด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  แสดงว่าหว่านใกล้สิแล้วเลยติซั่น เหลืออีกสามสี่สอบ สามสอบ สองสอบ สามสอบ กกยางใหญ่เลยเว้ย กกยาง
กกยางเนี่ย
เออ กกยางนะ กกยาง
2 ปีกว่า 3 ปี
ใหญ่ล่ะ
หมด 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 เก็บ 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 หมด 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 ข้างเก่าบ่ ข้างเก่า
เออ
ไม่หมด
<laughs>
เป็นที่ปีไหนไง
หนูเอาเชื้อเห็ดมาหว่านอยู่
อ๋อ เป็นไง
ใต้เหง้ามันว่าซั่นดอก
เป็นไง
ภาษาเนี่ย มาหั่นนี่แหละ
นั่นดิ โอ้ย งู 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 งูอะไรเธอ งูอีหยัง
งูลูกเสือก
ปลากำลังแห
เฮ้ย
นั่นนี่ มันแลบลิ้นแลบแลบอยู่น่ะ
ไป
ยังไป ไปหยังล่ะ มา
ไปถ่าย เบิ่งแน่จ้ะ งู งูป่า งูดังแห งูดังแห อยู่ในป่ายางเฮา อันตรายอยู่เด้ อ้ายเพิ่นว่าใกล้สิแล้วแล้วนะจ๊ะ โอ้ย ข้าจะไปเมืองมา มาถ่ายคลิปบรรยากาศหว่านปุ๋ยป่ายางเฮานะจ๊ะ มันก็สิฮกแน่เนาะจ้ะ ป่ายางเฮาบ่ได้กวาดใบยางออก แต่ว่าเฮาก็หว่านเลย มื้อนี้ออยก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครอบครัวเราด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ